กลับมาติดตามทันโลก EXPRESS กันต่อนะคะคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของผู้นำซีเรียค่ะล่าสุดออกมาแสดงความมั่นใจแล้วนะคะว่าซีเรียกับชาติพันธมิตรเองเนี่ยจะผนึกกำลังกันในการกำจัดกลุ่มติดอาวุธค่ะซึ่งเป็นกลุ่มกบฏที่เข้าไปยึดเมืองอเลปโปเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศนะคะหลังจากที่กองกำลังฝ่ายรัฐบาลเคยถูกโจมตีจนต้องล่าถอยมาแล้วค่ะ ประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดผู้นำของซีเรียค่ะได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่เมืองอเลปโปทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศว่ารัฐบาลและพันธมิตรจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของซีเรียหลังจากเมืองอเลปโปถูกกลุ่มติดอาวุธฝ่ายต่อต้านรัฐ
那这条路上现在没有多少车辆。
บาล
But we didn't have any other choice.
บุกเข้า ยึดเอาไว้ได้เกือบ
If you want to keep us.
ทั้งหมด โดยประธานาธิบดีอัลอาซาดยืนยันว่าซีเรียซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรสามารถเอาชนะและกำจัดกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ไม่ว่าการโจมตีจะรุนแรงสักแค่ไหนขณะที่องค์กรสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนของซีเรียนะคะก็ออกมารายงานว่ากองกำลังนักรบจีฮัดที่ชื่อว่าฮายัตตารีอัลชามและกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียหลายกลุ่มซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตุรกีร่วมกันยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ในเมืองอเลปโปทางตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งนับเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่2ของซีเรียด้วย โดยรวมไปถึงสำนักงานของรัฐแล้วก็เรือนจำกลางค่ะหลังจากมีการเปิดฉากปฏิบัติการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ กลุ่มฮายาตาลีอัลชามถือเป็นเครือข่ายในซีเรียของกลุ่มอัลกออิดะปัจจุบันมีเขตอิทธิพลในพื้นที่บางแห่งของจังหวัดอิดลิบจังหวัดฮามาและจังหวัดลาตาเคียด้วย ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่ปฏิบัติการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบของกลุ่มฮายาตาลีอัลชามและแนวร่วมที่เปิดฉากขึ้นเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ตอนนี้เพิ่มเป็นมากกว่า 320 คนแล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของกลุ่มฮายาตาลีอัลชามแต่ก็มีพลเรือนร่วมอยู่ด้วยอย่างน้อย 44 คน สถานการณ์นี้ถือเป็นการจู่โจมฐานที่มั่นของรัฐบาลซีเรียค่ะโดยฝ่ายต่อต้านนับเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยนะคะและนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2016 ที่กองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลสามารถกลับเข้าสู่เมืองอเลปโปได้อีกครั้งหลังจากถูกทหารและกองกำลังสนับสนุนรัฐบาลผลักดันออกไป